สวัสดีครับ ผมไอซ์ Used Car ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถหรูพร้อมใช้งาน กับค่าย จี เอ็ม แบรนด์ Ford อีกสักหนึ่งคันนะครับ ค่าตัว ล้านกว่าบาท ปัจจุบัน ถูกกว่า พี ซี เอ็กซ์ อีกนะครับ คันนี้กับ Ford Focus นะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ รถเป็นรถสี แดงมะเหมี่ยวเดิมโรงงานนะครับ โครงสร้างบอดี้สวย ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำตามคอนเซ็ปต์ร้านอยู่นะครับ คันนี้เป็นแบรนด์ Ford Focus นะครับผม ปี ศูนย์ห้า นะครับ สีก็เงาฉ่ำทั้งคันนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยทั่วไปนะครับผม บอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงาน เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครบ มีแอร์ ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ หนังเดิมโรงงานสภาพดีนะครับผม นี่นะครับ ตัวรถขับขี่นิ่มเงียบนะครับผม ใช้น้ำมันอย่างเดียว เครื่องหัวฉีดไมล์สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ภาษี หกหก เอกสารพร้อมโอน ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางยี่ห้อโยโกฮาม่า ดอกหนาปักใช้งานได้อีกยาวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังครีมเดิมโรงงานนะครับ สภาพหนังก็ยังดีนะครับผม มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผม ตามอายุของรถโดยรวมยังสวยนะครับผม ตามวิดีโอที่ท่านได้เห็น ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ทุกบานเป็นระบบออโต้นะครับ กดทีเดียวลง กดทีเดียวขึ้นนะครับ ออโต้ทุกบานนะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับผม ถูกกว่า พี ซี เอ็กซ์ แน่นอนนะครับผม นี่นะครับ วิทยุ ก็ เดิมโรงงานนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์เป็นระบบออโต้ มีแอร์ด้านหลังนะครับ วิทยุเดิม มีสามารถ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำทุกทั่วห้องโดยสารนะครับ ม่านบังแดดก็มีไฟ แต่งหน้านะครับ ใช้งานได้ดีทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่นะครับ รถราคาถูกกว่า พี ซี เอ็กซ์ ก็เลือกเอาว่าจะซื้อ พี ซี เอ็กซ์ หรือว่าจะซื้อรถคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะครับ เครื่องก็เดินนิ่งเรียบดีนะครับผม นี่นะครับ เพลงวิทยุเสียงดังดีนะครับผม เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะครับผม เครื่องนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เครื่องยนต์นะครับ ฝาหน้าฟอร์ดเป็นรุ่นที่ต้องใช้กุญแจขันนะครับผม นี่นะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ ผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่อง ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องก็เดินนิ่งเรียบดีนะครับ บอดี้สวยนะครับ อย่าการเกินเดิมทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เอามือสอดเข้าไปก็เปิดได้นะครับ ด้านท้ายก็กว้างขวางนะครับ ใส่ของได้เยอะใส่ถุงก๊อฟได้นะครับ ผมนี่นะครับ body ก็เดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกันครับผม นี่นะครับเราก็เข้าไปอยู่ในส่วนของ Ford Focus คันนี้นะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผม เครื่องเกียร์ก็นิ่มเงียบนะครับผมมีแอร์แบ็กสองลูกนะครับผมช่วงล่างนิ่มเงียบระบบ safety อย่างดีขับรถไปเหยียบเบรกปุ๊บหนึ่งรถก็ล็อกเองนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันก็ใช้งานได้ดีนะครับผม นี่นะครับ เป็นระบบออโต้ทั้งหมดนะครับ มี tweeter ข้างนี้ด้วยนะครับ ข้างส่วนของ ตัวหูช้างสองข้างนะครับผมรถก็ขับขี่นิ่มเงียบดีนะครับ ขึ้นลูกระนาดอะไรก็สบายๆนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถอยู่กรุงเทพนะครับ แถวพุทธมณฑลสายสองต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับผม จ่ายเงินแค่หลักหมื่นถูกกว่า พี ซี เอ็กซ์ ได้รถจากแบรนด์ Ford ของค่าย จี เอ็ม อเมริกาไปใช้งานกันนะครับผม เลือกเอานะครับผมนั่งกันได้หลายคนนะครับ พี ซี เอ็กซ์ นั่งกันได้เต็มที่แค่สามคนนะครับผม รับรองถูกใจแน่นอนขอบคุณครับ